สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาเข้าป่าหาเห็ดครับ ภูหวดครับ บ้านนาหลวงนะครับ ตำบลคำด้วงครับ ไปรับชมกันครับ วันนี้ผมจะได้เห็ดระโงกไหม หรือจะได้เห็ดอะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับ พี่น้อง ไปครับ เข้าไปรับชมกันครับ สี่ดอกพี่น้อง อ่อนน้ำผมบ่ยังไม่ทันสว่างดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีห้านะครับ จะไต่ไฟมันก็เลยนี่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับเป็นพวกน้อยๆนะครับ พี่น้อง นี่หนึ่งก่อน นี่สองก่อน มีตัวแมงแย่งกินละเรามาญาติเขาด้วยพี่น้องเอ้ย สามก่อน สี่ก่อน ห้าก่อน หกอ่ะเป็นหกเม็ดนะครับพี่น้อง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย สองดอกครับพี่น้อง นี่ สองดอก ระโงกเหลือง ไปตรงนู้นอีกดอกหนึ่ง นี่ แอบอยู่ก้อนหินนะเพิ่นดันก้อนหินขึ้นมานะพี่น้องเห็นบ่น่ะ โอ้เพิ่นดันก้อนหินขึ้นมาเลย โอ้เก่งแท้ โพดโพ เป็นไข่กำลังเหลืองๆเลยพี่น้องเลย นี่ สองดอกครับผม ไปหาต่อไปเนาะเฮาเนาะ เห็นระโงกขาวหนึ่งดอกครับพี่น้อง สวยๆเลยเห็นไหม นี่เอาให้ดู อึ๊บ แทงก่อนพี่น้อง นี่ อ่ะ อึ๊บนี่เปิดเปิดเปิด อึ๊บนี่พี่น้อง ว้าวว้าวว้าวดอกใหญ่มาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใหญ่มาก ไป อ๋อ ซุมเจ้าเบิ่งดอกนี่ไหม เปิด เปิด เบิ่งดอกนี่ไหมเปิด เปิด เปิด พุ่นนะ ตั้งคโดอยู่พุ่นนะพี่น้องดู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  ดูนะ ตั้งอยู่อันเดียวเลย เห็นไหมครับ สุดยอดเลย นะ อ๋อมีไข่เดียวเลยพี่น้องดูมือผม นี่ ใหญ่บ่อย่าเอาขึ้นมาเทียบกันหน้าเด้อพี่น้อง อ๋อทู คุณนะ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  ว้าวใหญ่โคตรโอ้ ดู เทียบกับหน้าเลยหน้าใครใหญ่กว่ากันโอ้ดอกสะอ่อนน้ำผมบอพี่น้องเอ้ยดอกใหญ่ๆไปหาต่อไปเฮ้า บานแล้วหนึ่งดอกพี่น้อง บาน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  บานก่อน มีดอกเดียวเนาะไข่ก็บ่มีเนาะ โอ้ดอกสวยๆเลย น่า สวยไหมพี่น้อง ไปหาต่อไปเฮา ดอกพี่น้อง โอ้ มัน เงาละ ดอกเดียวน้อยๆหนึ่ง ดอกน้อยๆหนึ่งครับ อาจจะมัวๆหน่อยเด้อมันยังไม่ทันแจ้งดี เห็ดน้ำหมากพี่น้องกำลังสวยๆเลย นี่กำลังตุ่มๆอีกดอกหนึ่ง กำลังสวยเลย เป็นสามดอก นั่น เห็ดน้ำหมากเห็ดน้ำหมากพี่น้อง สามดอกครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้องเจ้าเห็นนี่ยังคือผมบอเพีย เบิ่งเพีย เห็นนี่ยังบอบัดเนี่ย อ๋อตัวนอนลาบเก็บเอาก็ได้ มีคนถ่ายให้เราวันเนี้ยเราถ่ายเอง เนาะโอ้ยหัก แล้วหนึ่งดอก ดูดอกนี้พี่น้องดูดอกนี้ดูดอกนี้ โอ้ติทู คนหนักน้อง ใหญ่กว่าหน้าผมอีกดูดีดูดีดูดี โอ้โพดโพนี่ โพดโพขนาดพี่น้องเอ้ย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ไป อืมของผู้เข้ามาก่อนครับพี่น้อง
ไปพวกความโอ้ยบ่มารับหยังดอก
อืมเห็นละโงกบานหมดแล้ว
ไปจิบน้ำมากินก็ไปบ่ไหวแล้วสิไปรับเอาหยังเอาหยังนี่ดอกมาหาเอาหยังดอก
อืม
ไปน้ำมากินมันบ่เต็มขวดอยู่หนักเนาะ
วันที่สิบเอ็ด เดือนแปดปีสองห้าหกครับ หาบ่งอีตการหนึ่งพี่น้อง ผมขอดูหน่อยเด้อ
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
โอ้ เบิ่งตะการนี้พี่น้อง ขอดูขอดูขอดู โอ้ครับนี่คนมาก่อน
ไข่หมูนึง
ครับพอได้แกงกันอยู่นะตู้เนาะ
อืมแจกพอแล้ว
ครับครับ เห็ดปวกใหญ่พี่น้องดอกเดียวเป็นเห็ดปวกตาบ ดอกเดียว ครับ ไปมาออกก็มาออกดอกเดียวบูนี่ไปหาต่อไปเอาเนาะเฮาเนาะ ดอกนี้ดอกน้อยก็จิตนิดหนึ่งพี่น้อง เบิ่งเอาดู อ๋อหน้ากล้องก็ไม่ชัด ก็จิตนิดหนึ่งเทียบกับนิ้วผม โอ้ งกน้อยดีเนาะ อ่ะ เอาคือเก่า นี่ฟ้อนแล้วพี่น้องโดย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 เห็นไหมสาม หนึ่งดอกสองดอก สามดอกนี่ เห็ดระโงกขาว ได้ฟ้อนแล้วเฮา โดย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 หุ่นแหละ นี่ หนึ่งดอกก่อนเลยเห็ดระโงกขาวเห็ดระโงกขาว หนึ่งดอกก่อนเลย นี่สองดอกพี่น้อง โดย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 อยู่แล้ว อืมอืมอืมยังไง สามดอกพี่น้อง นี่ สามดอกเลยเห็ดระโงกผม ไงพี่น้อง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามไปด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย ไปหาต่อไปเฮ้า ฝากด่าพวกที่เอาขยะมาทิ้งในป่าเลยครับพี่น้อง มันเป็นป่าชุมชนป่าเห็ดเด้อ พี่น้องเอาขยะมาทิ้งอย่างนี้บ่ได้เด้อ ไม่ได้เกี่ยวกับแบรนด์ของเขานะครับ นี่ มันเกี่ยวกับคนมักง่ายเด้อพี่น้อง นี่ เอาขยะมาทิ้งในป่าชุมชนนี่ นี่ทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายธรรมชาตินะครับพี่น้อง เห็นไหม ไม่ได้เกี่ยวกันกับเจ้าของแบรนด์เขาเลย มันเกี่ยวกับคนมักง่ายนี่นี่ โอ้แชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องอย่าหาทำกันเด้อแบบนี้เด้อ อีกหนึ่งดอกพี่น้องเห็ดตะไคร้สวยงามๆเลยนี่ ฮึบ แทงลงไป นี่ครับ ดอกใหญ่มากตะไคร้เขียว หอมห้วยเลยเด้อพี่น้องตะไคร้โคกเด้อ หอมหอมหอมไปหาต่อไปเฮา พี่น้อง เห็ดไข่นี่ครับนี่ เห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่ เอ้ยเห็ดไข่นอไปหนึ่งดอก เปิดอันนี้อีกหนึ่งดอกเห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่ นี่ล่ะโคนกกเพิ่นนะ นี่ เห็ดไข่เห็ดไข่ ฮึบหนึ่งดอก สองดอกสวยๆเลยพี่น้อง โอ้ โอ้สองดอกสองดอกสองดอกเห็ดไข่เห็ดไข่พี่น้อง ดูสิใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกเห็นไหม โอ้เห็ดไข่เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย ไปหาต่อไปเฮา เห็ดตะไคร้หนึ่งดอกครับพี่น้องสวยๆเลย แมงเพิ่นกินแล้วนี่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  มาญาติเพิ่นแล้วเฮา มาแย่งมาแย่งมาแย่งเด้อพี่น้องขอบคุณนะครับ นี่นี่ แซะก่อนแซะก่อนเฮาแซะก่อนแซะก่อน นี่ ดอกใหญ่มากพี่น้องแต่ละดอกเห็ดตะไคร้ครับ ไปชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เด้อเด้อพี่น้องเอ้ยหมาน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 เฮามื้อนี้ เล่นซ่อนแอบอีกหนึ่งดอกครับพี่น้องเห็ดตะไคร้นี่ ซ่อนแอบอีกหนึ่งดอก ดูเถอะดูเถอะดูเถอะ บานแล้วล่ะโอ้ย อันเอาเลยค่ะ ฮึบ บานแล้ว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  โอ้ยสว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 ย ไปหาต่อไปเลยเฮาบัดนี้ป้าดติโท หมากเมาเด้อพี่น้องหมากเมาป่า กำลังเป็นน้อยๆเต็มเลย หมากเมาป่า นะ หมากเมาป่า คนไม่รู้จักก็จะไม่เห็น เด้อพี่น้องกำลังออกเต็มเลยตอนน้อยๆนี่ ได้เคยกิน เม้นมาบอกนี่ เหลืองอีกหนึ่งดอกพี่น้อง ตะไคร้เหลืองเมื่อกี้ตะไคร้เขียวนี่ตะไคร้เหลือง นี่หนึ่งดอก สวยเลยพี่น้องเห็ดตะไคร้ ไปหาต่อไปเฮาเนาะ ตะไคร้เหลืองสองดอกพี่น้องไปเล่นซ่อนแอบน้ำเฮาไหม นะ โอ้ ยางกายไปได้นี่ให้แต่เหลียวมาเห็นซะทีนี่ ตะไคร้เหลือง นี่หนึ่งดอกมาทั้งรากเลย ในนั่นอีกดอกนึง โอ้มีดอกน้อยด้วยโอ้แจ็คพอตแจ็คพอตแจ็คพอตมีดอกน้อยมีดอกน้อย มีไหมมีไหม แจ็คพอตแจ็คพอต ใครแน่ในเห็นแต่สองดอก กำลังขึ้นเนาะ เออโอ้ยดอกนี้เละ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 แมงกินซะแล้วดอกนี้พี่น้อง นี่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  อีกดอกหนึ่ง เป็นสามดอกพี่น้องอันนี้บอแมนเด้อ มีอีกไหมอ่ะ มีสามดอกนี่บ่อยากได้อีกเด้เนาะ เขี่ยก่อนเด้อพี่น้อง มีบ่ล่ะ มีอีกบ่มีอีกบ่มีอีกบ่ อันนี้เอาไว้ทำเชื้อไปเลย หมดแล้วพี่น้องสามดอกไปสวยๆ